โอเคนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง MacMintTV นะคะก็ พี่แม็กมีอะไรจะมาถามเพื่อนๆทุกคนฮะ ก็คือเพื่อนๆอยากทำช่อง YouTube ไหมฮะเพื่อนๆน่าจะอยากทำกันน่าดูเลยนะฮะแต่ เพื่อนๆอาจจะมีปัญหาหนึ่งเนาะ ที่อาจจะทำให้ทำ YouTube ไม่ได้เลย ก็คือตัดต่อไม่เป็นฮะเนาะ ก็ มันเนี่ยทำให้เพื่อนไม่มีช่อง YouTube เลยเนาะแต่ ปัญหานี้จะหมดไปได้เพราะคลิปนี้ฮะเพราะวันนี้พี่แม็ก จะมาสอนเพื่อนๆตัดต่อฮะวู้ตบมือหน่อย มาเพื่อจะมาสอนเพื่อนตัดต่อกันนะฮะเนาะซึ่งมาเรามาเริ่มมาเลยดีกว่า มา จะบอกเลยว่า ถ้าเพื่อนดูคลิปนี้จบนะ เพื่อนจะตัดต่อได้แบบเป็น professional เลยเนาะโอเคก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่แอป KineMaster เลยนะคะที่เป็นรูปตัว K อย่างนี้เลย ไปโหลดมาให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเพื่อนจะเห็นเป็นงี้ฮะ เสร็จแล้วเราก็กด create new ตรงนี้เลยนะ แล้วก็กด create เลย แล้วก็ตั้งมือถือให้เป็นแนวนอนนะฮะ เสร็จแล้วให้กดที่ media กดไปที่วิดีโอกด all แล้วก็เลือกวิดีโอ มาหนึ่งวิดีโอ เอาวิดีโอไหนก็ได้เลยที่คุณต้องการอย่างเช่นเอาวิดีโอนี่ที่แม็กไปเที่ยวเนาะ เนาะวิดีโอก็จะขึ้นไปอยู่ตรงนี้เลยนะ เสร็จแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากพิมพ์อย่างเช่น วันนี้พี่แม็กไปเที่ยวก็พิมพ์ว่า พิมพ์นี้เลยแบบว่า พี่ แม็ก ไป เที่ยว พี่แม็กไปเที่ยวอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ปรับขนาดโดยการซูมอย่างนี้ หรือว่าจะหมุนอย่างนี้ได้นะทำให้มันแบบ เนาะยังไงก็ได้เลย อย่างเช่นพระเจ้าอย่างนี้ เนาะแล้วก็กดอย่างนี้ แล้วก็เราก็เลื่อนให้สุดวิดีโออย่างนี้เลยนะเพื่อที่จะให้มันเทคมันขึ้นทั้งวิดีโอสามารถ edit ได้นะ สามารถแก้ได้ถ้าพิมพ์ผิดแล้วก็ edit หรือว่าเราจะเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะ ลองเปลี่ยนฟอนต์ดูเอาเป็นฟอนต์นี้ก็ได้ นี่ มันก็จะ เล็กลงนิดนึงนะ แล้วก็ เราอาจจะ in animation ก็ได้ป๊อปอย่างนี้ นี่ เวลาวิดีโอเริ่มปุ๊บมันก็จะป๊อป อย่างนี้สวยดี หรือว่าเราจะเปลี่ยนสีก็ได้นะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี เนาะ แล้วก็ใส่ขอบได้ด้วย เปิดนี้เลย ก็ได้นะฮะ เป็นงี้ ตัดต่อเสร็จแล้ว แต่ถ้าเราอยากได้สติกเกอร์เราก็สามารถใส่ไปได้เลยบาสเกตบอลนี้ แล้วก็เราสามารถเลือกสติกเกอร์ได้โดยการแค่กดเนี่ยร้านค้า ในร้านค้าอันนี้ร้านค้าตรงนี้ หรือว่าจะเลือกตรงนี้ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวแพทจะ เสร็จแล้ว ถ้าเกิดเราอยากแบบพากย์แล้วกด ที่ไมโครโฟน แล้วก็กดสตาร์ทเลยนะ ก็พากย์เลย วันนี้พี่แม็กไปเที่ยวฮะท่านผู้ชม นี่แล้วกด done แล้วมันจะเป็นงี้พากย์เลย
วันนี้พี่แม็กไปเที่ยวค่ะท่านผู้ชม
เพื่อนได้ยินเปล่า เที่ยวพัทยาเนาะเพื่อนๆอยากไปกันเปล่าฮะ ถ้าอาจจะเบานิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่เสร็จแล้วถ้าเราอยาก save ลง YouTube เราก็กดไปที่รูป save ตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็เลือกกด save as video ฮะ skip ไปเลย แล้ว เสร็จแล้วฮะ พากย์เลย
วันนี้พี่แม็กไปเที่ยวค่ะ
เสร็จแล้วฮะ ลง YouTube ได้จบ เป็นไงฮะง่ายเปล่า การตัดต่อนี่คือเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆเลยนะท่านผู้ชมก็ไปทำกันได้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นิ้วกิ้งกิ้งนะฮะ bye bye